เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามกันนา แสนสุขใจและดังบนหลังควายควายก็และเล็บยา นั่นกบร้องอบอบกลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรา นกน้อยบินจรละนกข่าวคืนคอนก็เพื่อตอนจะคำลมทุ่งละพัดช่วยชื่นชมสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่น้ำประโด
อ่าสวัสดีครับพิกัดผมยืนครับมือนี้บ้านนาปีครับตำบลนาปีครับอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับผมอ่าครับผมติดตามขึ้นมาบนโรงเรือนกันเนาะครับเนาะใส่น้อเจ้าของเพิ่นครับผม อ๋อ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับน้องชายครับผม
เออ
อ่าสวัสดีครับมือนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชมเนาะ
ครับผมเชิญตามสบายครับ
อ่านี่ ครับผมอ่านี่แหละครับ อ่าก็ซักถามรายละเอียดกันก่อนละเนาะต้องฮู้ตัวตนกันก่อนเนาะครับเนาะว่าแต่ก่อนเนาะน้องชายเนาะ
ครับผม ครับ
ก่อนเฮาจะมา อ่าเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะแต่ก่อนเฮาก็เฮ็ดอ่าประกอบสมาอาชีพได้อยู่เนาะครับผม
ครับ ตอนอยู่กรุงเทพเฮ็ดพวกรายการทีวีเขียนแบบรายการเฮ็ดคอนเสิร์ตนี่ครับ
ครับ ครับผม
แต่พอมาอยู่ช่วงนี้มันโควิดเนาะ
ครับ
ก็เลยงานบ่มี
อืม
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็มาคิดว่าสิเฮ็ดหยังดีเนาะ
ครับ
เจ้าของก็เลยมีที่อยู่
อืม
ก็เลยลองมา search เบิ่งตามช่องทางต่างๆนะครับ
ครับผม
พอดีมาพ้อการเลี้ยงแพะ
อืม ครับผมอืมนี่เนาะ
ก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งเอามาลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับผม ครับผม อืม แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเกี่ยวข้องกับอ่าสายงานแบบไหนครับผม
ก็เบิ่งดูแลพวกฉากแสงสีเสียงอิหยังต่างๆนะครับ
อ๋อครับผม
เป็นคนเขียนแบบขึ้นมาให้เขาเฮ็ดนะ
อืม ครับผม
ครับ
อ่าก็ มาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละดังเฮ็ดการเกษตรเนาะ
ครับ
อ่าสำหรับการเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าน้องชายคิดว่าเฮาเฮ็ดแล้ว มัน มีความสุขด้านจังไดเนี่ยเฮาเฮ็ดมันจังสิมีความสุขให้พี่น้องเฮาเด้อ
ผมผมคิดจังซี่ว่าเฮ็ดแล้วมันเมื่อยเฮ็ดแล้วมันบ่มีความสุขเฮ็ดแล้วมันทุกข์มันยาก
ครับ ครับ ครับ
สิเฮ็ดเฮ็ดหยัง
อืมสบายคือว่าเฮาได้อยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะอยู่นำบ้าน
ครับแม่นได้อยู่กับผู้เฒ่าได้อยู่กับอันนี้ครอบครัวเราก็มีความสุขครับ
ครับ อ่านี่ก็แสนปีนอนทั้งลงเลื่อนไปเลยเนาะครับเอาตามต่อนะครับต่อไปแล้วครับเขาอ่าก็คือทำงานอ่าบ้านเฮากับมีพิษภัยโควิดมาแล้วเนาะครับเนาะมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร
ครับ ครับ
บ้านเฮาแล้วครับเฮาเลี้ยงแพะมานี่ อ่าเริ่มเลี้ยงนี่ที่เห็นคือก็คือยังพี่น้องเห็นก็ยังถือว่าจะเป็นโครงสร้างที่ใหม่อยู่เนาะเฮาเลี้ยงมานานหรือยังครับน้องชายครับ
ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ
หนึ่งเดือนนะครับ
ครับ
อืมมือใหม่แกะกล่อง
แม่นครับมือใหม่แกะกล่อง
นะครับแต่อ่าแต่ว่าก็สิมารับทราบข้อมูลจากคนรุ่นใหม่นี่แหล้วเนาะเพิ่นเห็นข้อดีในแพะจังใดนะครับเนาะอ่าข้อดีต่างๆ
ครับ
อ่าแพะพี่น้องกับหูไปเนี่ยได้หลายคลิปแล้วเนาะว่ามันมีจังไดเนี่ยเอามาสร้างเส้นทางเลยแล้วกัน
ครับ
เส้นทางที่เราจะทำในการสร้างรายได้ของแพะเนาะ
ครับ
ในมุมของน้องชายนี่แหละน้องชายจะให้มันออกมาในรูปแบบจังไดครับผม
ไอตอนแรกเนี่ยครับผมต้องเกริ่นก่อนเนาะตอนแรกผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่เข้าใจดอกว่าเลี้ยงแพะมึงสิเอาไปขายไสต้องเอาไปเฮ็ดหนังจังใด
ครับ ครับ ครับ
พอได้ลองมาศึกษาเบิ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็เลือกช่องทางที่เจ้าของถนัด
อืม
ก็คือเลี้ยงขุนแพะสาว
ครับ
ส่งครับ
อืม
คือรับมาตอนตัวหน่อยพร้อมทับคือผมไปเอาแพะเด็กหน่อยมา
อืม อ่าครับ อืม
ก็ขุนขุนจนเป็นสาวคือพร้อมทับแล้วอาการขึ้นสัตว์แล้ว
ครับ
ก็ส่งขายครับ
อืมคือ
อันนี้
ครับ
อันนี้มันก็สิมีข้อดีอยู่ว่าหนึ่งอ่ะผมบ่ต้องไปเจาะเลือดตรวจเองก็คือฟาร์มเขาก็เจาะมาให้เรียบร้อยตรวจโรคยังผ่านทุกอย่างมาเรียบร้อยผมก็เอามาขุน
อืม อืม อืมครับ
ครับมันก็สิสบาย
ครับ
บ่ต้องอิหยังหลาย
อืมเขาซื้อแม่สาวพร้อมพร้อมทับหรือก่อนสิใกล้สิทับนี่มาเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมมาขุนต่อ
ครับใส่ระยะเวลาบ่หลาย
อ๋อ
ก็รอบมันก็สิไวไวกว่าเราไปเลี้ยงท้องแล้วก็เอามามันก็สิใช้การท้องมาก็ไวอยู่ครับมันก็สี่เดือนเนาะ
อ๋อ
สี่ห้าเดือนก็ได้แล้ว
ครับ
แต่อันนี้ก็คือพอเป็นสัตว์เขาก็ขายเลยได้ราคาสิได้ราคาดีกว่าที่ไปชั่งกิโลครับ
อ๋อ ครับผมอ่ะขุนแต่ว่าขุนเป็นอ่าสายพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
ลักษณะการสร้างรายได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละครับคือหนึ่งเนาะครับที่ผมเข้าใจเนาะขออ่าถามบางชายนะคือว่าถ้าเขาซื้อลักษณะนี้การซื้อเขาเขาราคามันก็ค่อนข้างจะถูกกว่าแม่ท้องแม่นบ่
ถูกกว่าครับถูกกว่าแน่นอน
อืม
ถูกกว่าแน่นอน
ครับ
ก็คือพอมันพอพอยานมแล้วๆก็คือเอามาขุนต่อเลยครับ
อืมครับน้องมันก็จะวิ่งเนี่ยประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่อีกช่องทางหนึ่งก็ดีเด้เนาะผมว่าเนาะ
ครับ
สำหรับเกษตรกรผู้ที่จะเฮ็ดแบบน้องเพิ่นว่าคือเอาแม่สาวที่อ่าเอามาขุนไว้แหละเนาะระยะที่ว่าใกล้จะทับหรือพร้อมทับเลยนี่ก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าห่วงระยะนั้นการซื้อเขาราคามันก็ยังจะบ่สูงเกินไปยังไม่แรงมาก
ครับ ครับ
นี่คือช่องทางที่น้องจะเลือก
ครับ
อ่าต่อไปนี่คือเขาจะส่งขายไปในฟาร์มใหญ่เพิ่นเลย
ครับ
ให้เพิ่นไปทับเอง
ครับ
โอ้ครับ
เขาก็บ่ต้องซื้อพ่อพันธุ์ตัวมันแพง
อ๋อครับเส้นทางนี่คือเขาตัดปัญหาบ่ต้องมาดูแลตอนเพิ่นคลอด
ๆครับ
บ่ต้องยุ่งยากนำพ่อพันธุ์
ครับ
คือเขาขุนได้ระยะเขาก็ขายไปเลย
ครับ
โอ้อันนี้ก็เร็วอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
เร็วครับเร็ว
อ่าเร็วและประหยัดเวลาเนาะครับเนาะอ่า
ครับ ประหยัดเวลากินกินบ่หลาย
ครับ อ่าครับอันนี้คือเส้นทางแรก
ครับ
<coughs> อันนี้ที่น้องน้องคิดไว้
ครับ
อ๋อผมก็ว่ามันก็ดีอยู่นะครับเนาะเกษตรกรผู้จะเลี้ยงก็น่าสนใจอยู่อ่าต่อไปเส้นทางที่สองถ้าเป็นตัวผู้เนาะครับถ้าเป็นตัวผู้นะครับเขาจะไปในแนวแนวทางจังไดครับผม
ครับ ครับ ไอ้คุณขายเป็นแพะเนื้อครับ
อืม
คุณขายเป็นแพะเนื้อตรง
ครับผม อ่า
คันคันแบบว่าอยากได้ไวก็ต้องมันก็ต้องเพิ่มหัวอาหารต้องอันนี้หลาย
อืม ครับ
แต่ว่าคันคันแบบว่าเลี้ยงเลี้ยงเป็นปล่อยตามธรรมชาติก็ใช้เวลาโดนแน่แต่ก็สิประหยัด
ครับ อืม ครับ
ประหยัดเรื่องหัวอาหารเรื่องอันนี้ลง
อืม
แต่ก็แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับงบแหละครับ
ครับ อ่า อ่า สรุปจากใจความจากน้องคือว่า ถ้าต้องการเร่งผลผลิตเนาะครับเขาก็จะสิ้นเปลืองในค่าใช้จ่าย
ครับ แมนครับแมน
เรื่องหัวอาหารเนาะครับแน่เพราะว่ามันต้องจังซั่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
การขุนจะได้ตัวอ้วนตัวสมบูรณ์เร็ว
ครับ
นะครับ ถ้าเฮาบ่ซีเรียสแบบน้องเพิ่นว่ามีแปลงหญ้ามีหยังเตรียมพร้อมแหล่งอาหารเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอยู่
ครับ ครับครับ
เราก็ขุนไปเรื่อยๆ
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าขุนไปเรื่อยๆ อันนี้จะลดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียคือจะไม่ได้ขายง่าย
ครับ ครับ
เนาะพี่น้องฟังเป็นสองประเด็นเนาะครับเนาะเป็นแนวทางคือประเด็นแรกคือขุนแต่ใช้หัวอาหารนี่จะเร็วนะครับเร็วครับผมเร็วแน่นอนแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ
เร็ว ครับ
ต่อไปแล้วครับก็ขอทราบเลยน้องชายเนาะ
ครับ
สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นี่นะครับเนาะสิ่งที่เกษตรกรทุกคนอยากรู้สำหรับแพะเนาะน้องน้องน้องชายเนาะเอาถามแบบบ้านเอาเลยเลี้ยงแล้วเขาสิไปขายใส่ช่องทางยังไงเอาเลยครับผม
ครับ ครับ จริงๆก็เอามาขายกับผมก็ได้ดิเอามาขายผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้
อื ม อืม
คันพี่น้องจะขายก็เอามาขายกับผม
ครับอืม
ครับเพราะว่าผมก็หาซื้อคือกันตอนนี้
ครับผม
มันหาซื้อยากช่วงโควิด
เขาเตรียมไว้อย่างไงนี่เนาะครับ นี่ประมาณโรงเรือนเนาะครับ เพิ่นกับเบิดเงินลงทุนเนาะครับเนาะ
ครับ
เฉพาะโรงเรือนเฮานี่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องชาย
หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาท
ครับ
กว้างยาวประมาณใดครับผม
กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรครับ
โอ้ครับ เส้นทางคือว่าเราจะเป็นจุดพักรับซื้อ
ครับ
โอ้เป็นมองการไกลไปเลย จุดพักรับซื้อแล้วก็อ่าเป็นเลี้ยงขยายอ่าเอาเลี้ยงแบบอ่าสร้างรายได้แบบเพิ่นบอกเนาะโรงเรือนหมองนี้เป็นสองแบบคือ
ครับ
คุณจะขายให้ผมก็ได้
ครับ
อ่าหรือจะมาซื้อที่ผมก็ได้
ครับ
เอาขอทราบแรงใหญ่ๆเลย แรงมือใหญ่ๆเลยที่เขาจะไปไปมองที่เขาจะสามารถขายเพิ่นได้แรงใหญ่เพิ่นรับซื้อเลยพ่อบอกได้บ่ครับ
อืมบอกได้อยู่ครับบอกได้อยู่
อ่าครับ
อยู่บ้านหนองงูเหลือมครับ
อืมบอกครับอยู่หนองงูเหลือม
อืมซื้อผู้รีฟาร์มครับ
บุรีฟาร์ม
ครับ
ครับเอาจังไดการติดต่อจังจังผมตีเบอร์โทรน้องชายไปถ่ายคลิปอยู่ดอกเนาะอ่าการซื้อขายพี่น้องจัง
ครับ สะดวกสะดวกทางใดใกล้มองใดก็แล้วแต่
อ่า ก็แล้วแต่ ฟาร์มใดก็แล้วแต่เนาะ
ครับฟาร์มใดก็แล้วแต่
แต่ว่านี่คือคือแนะนำว่าให้เห็นช่องทางเนาะ
ครับ
ที่พี่น้องเพิ่นเพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเพิ่นก็มีเครือข่ายของไผของมัน
ครับ
นะครับ พี่น้องสะดวกใส่ก็ขายหันละ
ครับ
นะครับ อืมครับผมนี่ประมาณนี้เนาะครับเนาะการจัดการหมองนี้เพิ่นเฮ็ดเดือนหนึ่งแสดงว่าก็ต้องเห็นช่องทางการซื้อขายชัดเจนนี่จังกล้าลงทุนปานนี้เนาะ
ครับ
หาซื้อแพะวันได้
แม่นครับ
ปัญหาคือหาซื้อแพะวันได้
ครับปัญหาคือหาซื้อแพะบ่ได้
โอ้โรงเรือนนี่ใหญ่ไปก่อนแล้ว
ครับโรงเรียนอยู่ได้อยู่หกสิบตัวครับ
เอ๊ะมัน โอ้ครับรอบๆละหกสิบเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับเขาจะไปตามเบิ่งอาหารที่เพิ่นใส่เลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าอ้างอิงเห็นว่า เพิ่นใส่หยังเลี้ยงอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหนึ่งก็สิเรียนว่าลดต้นทุนหรืออาจจะเป็นไปปรับใส่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ผสมอ่าให้กินมันสูตรแบบจังใดเนาะครับเนาะอ่าติดตามกับน้องชายครับผมตามครับผม
ครับ ครับผม
อ่านี่แหละครับการเตรียมความพร้อมต่างๆก็อีกเป็นปัจจัยหนึ่งของคนเลี้ยงให้ประสบผลสำเร็จเนาะครับเนาะอ่าพื้นที่ที่เตรียมนี่ก็เป็นแปลงหญ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะพื้นที่ทั้งหมดเนาะน้องชายเนาะที่พี่เห็นล่ะครับเขาใส่ในแต่ได้ด้านการเกษตรเนาะครับเนาะอ่าปลูกหญ้าปลูกหยังเป็นที่พักอาศัยแน่ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับพื้นที่เฮาที่เฮาใส่ประมาณจังไรครับผม
แปดไร่ครับ
แปดไร่นะครับ
ครับ
อืมหญ้าที่เตรียมนี่ คือว่าก็ดังน้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพทำงานมีงานประจำอยู่
ครับ
ก็ได้ขึ้นมาย้อนว่าอ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ที่เฮาฮู้ๆกันนะครับผม สิ่งที่เกษตรกรต้องเฮ็ดนี่คือต้องเตรียมไว้เลยเนาะจังซี่เนาะ
ครับ
แหล่งอาหาร ครับ
ต้องก่อนสิเลี้ยงต้องหาแหล่งอาหารให้มันก่อน
อืมครับ
มันจังสิเลี้ยงแล้วลดเป็นการลดต้นทุนเฮานำคันเฮาไปหาซื้ออยู่ตลอดมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุน
ครับผม โอ้ครับ
ก็เลยต้องเตรียมอิหยังทุกอย่างให้พร้อมซะก่อนครับ
อ้าวครับครับผม นี่แหละครับเกษตรกรบ้านเฮาเนาะมาอยู่คนรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะครับเนาะอ่ะต่อไปน้องเพิ่นก็จะได้เกี่ยวเข้าจะได้ไปแนะนำอ่าต่างๆบนโรงเรือนเนาะครับเนาะอาหารที่เพิ่นใส่ต่างๆครับอ่าน้องเพิ่นจัดการด้านหน้าเลยครับผม
ครับ ครับ
ตามเรื่อยๆหญ้านี่เป็นหญ้าหยังครับผม
หญ้าหวานอิสราเอลครับเป็นหญ้าโปรตีนสูงครับ
หวานอิสราเอล ครับผม
คันปลูกเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนี่มันสิเป็นการลดต้นทุนเรื่องหัวอาหารครับเพราะว่าหญ้ามันมีโปรตีนสูงอยู่แล้ว
อืม ครับผมอืม
เฮาก็ลด ค่าหัวอาหารลงมาอีก
อ๋อครับ แจ๋วครับ อ่า มาอยู่บ้านแบบนี้ถ้าเขามีอาชีพเพชรเขาก็จะบ่ค่อยเครียดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามีความสุขเพราะว่าถ้ามาอยู่ <laughs> ยิงสภาพว่าตกงานมาอยู่บ่มีหยังเฮ็ดเลยนี่ฟุ้งซ่านเนาะครับเนาะ คิดไปเรื่อยคนเนาะเคยเคยมีรายได้
ครับ
รายได้หลักเขาแต่ก่อนอยู่มันตกเดือนละเท่าไหร่พอบอกพี่ได้บ่
เดือนละหกเจ็ดหมื่นครับ
โอ้บ่ธรรมดา คือว่าเนาะความจำเป็นครับก็ต้องมา save save เจ้าของไปก่อน
ครับ
อ่าเรื่อยๆครับนี่นะครับประมาณนี้ อืม อ่า ข้อดีต่างๆในแพะนี่น้องพบจังเอามาเลี้ยงนี่ก็คือ อ่าที่น้องเพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะเป็นอีกอาชีพหนึ่งทางเลือกเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า
มันก็ต้องลองหาเบิ่งแหละครับว่า อีหยังที่มันเหมาะกับพื้นที่เฮาแน่
โอ
อีหยังที่มันอยู่ใกล้ตัวเฮาแน่
้ ครับ
นะครับ
สามารถจับต้องได้เนาะ
ครับ
บนพื้นฐานความเป็นไปได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าครับผม ไปเรื่อยๆครับผม
คือการเตรียมความพร้อมเป็นอีหยังที่สำคัญที่สุด
อืม
คือ ลางคนอยากเลี้ยงแต่บ่มีความพร้อมเลย
ครับ
มันก็ทำลงทุนเสียถิ่ม
อืม
คือก็เลยต้องเตรียมความพร้อมให้มันพร้อมทุกอย่างแล้วเอามาเลี้ยงอันนี้มันจังสิประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับ ครับผม อ่าสรุปก็คือคุณต้องรู้ช่องทางการตลาดเนาะครับเนาะ
ครับ
รู้วิธีเลี้ยงเนาะครับเนาะ และก็รู้การลดต้นทุนว่าเพิ่นสัตว์ที่เขาเลี้ยงเพิ่นกินหยังประมาณใดเนาะครับเนาะการอยู่การกินของเพิ่นแบบน้องชายเพิ่นว่านี่แหละครับ อ่าไปเรื่อยๆหญ้างามตัวละครับเขาปลูกไว้นานยังครับนี่แปลงครับ
ประมาณหกเดือนครับ
โอ้ครับผม อ่ะตามไปเรื่อยครับหลังจากนี้เขาก็จังเสียไปซับเนาะน้องน้องชายเนาะ
ครับ
อ่าตามต่อไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนำผมไปเบิ่งผมสิมีสูตรพิเศษ
อ่า
ว่าผมสับหยังผสมลงไปเนี่ย
ครับผม
เพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนเฮา
อ่าครับถือว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะเพื่อพี่น้องอยากตามครับตามไปเรื่อยครับผม
ครับผม
เอาครับเตรียมไปซับครับผม โอ้นี่บอกครับรถคนยาครับ
นี่แหละครับรถคนหยา
โอ้เอามาตรฐานไปครับผม อ่าตามมาเบิ้งฮอดหมองซับหญ้าเนาะครับนี่ก็มีเครื่องซับหญ้าแล้วครับผมอ่าส่วนผสมอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้นะครับ
ครับ
เคล็ดลับที่ผมผสมให้กิน
อืม
แต่ว่าคือใส่สิ่งที่เขามี
ครับ
ครับพอดีว่าอยู่นี่ปลูกอ้อยน้ำ
โอ้ด้านหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเป็นปลาอ้อยพี่น้องเพิ่นหลายครับแถวนี้เห็นหลายโอ
ก็เลย
้
เอามาบดผสมใส่ให้กิน
ครับ
ลองเบิ่ง
กับหญ้าเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม อ่าน้องมันก็จะบดเลยแหละครับ อ่ะ
นี่นะครับ
สับบดออกมาเรียบร้อย
ครับ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่าโอ้ละเอียดดีครับแต่ว่าก็ต้องมีเครื่องซับหญ้าเนาะผู้ผู้จะอ่าเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะต่อไปให้ตามวิธีการให้อ่าน้องๆแพะเฮา
ครับ ครับเดี๋ยวไปลองเบิ่งว่ามันสิกินดีบ่สูตรนี้
ด้าน อ่ะด้านลงเลื่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ตามครับผม แนะนำอาหารที่น้องเพิ่นใส่เนาะครับเนาะประโยชน์ต่างๆในอาหารแต่ละอย่างนะครับมีจังไดเนี่ยตามก็ต้องใช้ครับผม อ่าแล้วครับผม
ครับผม ตอนนี้ผมสิให้เป็นอาหารข้น
ครับ
ผสมกับฟาดโก
อืม
ฟาดโกนี่สิเป็นเร่งกล้ามเนื้อเพื่อเขาสิเร่งโครงสร้างให้เขาใหญ่
ครับ โอ้
แล้วพอไก่ๆเขาสิเป็นสัตว์ จังเปลี่ยนเป็นพี่มิก
ครับผม
พี่มิกเขาสิเป็นแบบว่าเพิ่มการผสมพันธุ์จังซี่นะเขาสิซอยเรื่องการผสมพันธุ์
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ
อ่า
ที่เอามาบอกให้ฟัง
ครับผม
เดี๋ยวสิผสมให้เบิ่งใส่บ่ต้องหลายเลยครับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าถุงเนี่ยมันผสมได้เป็นตัน
อืม อ่าที่เห็นในซ้ำนี่เป็นหยังครับผม
เป็นอาหารข้นนะครับ
อาหารคน
ผมใส่โปรตีนยี่สิบเลย
อ๋อเป็นของของแพะโดยตรงหรือของหยังครับ
ของงัวครับ
ของงัวเนาะครับเนาะ
ครับ ผมใส่โปรตีนสูงเพราะผมผมไม่ได้ให้มากินอันนี้เลยผมเอามาผสมกับหญ้า
อืม ครับ อ๋ออ่าส่วนที่เห็นในซองในถุงนี่คือหยังก็ครับ
อันนี้เป็นพาดโกครับ
พาดโปรสรรพคุณในในในตัวนี้ครับ
เขาสีเล่งกล้ามเนื้อ
อ๋อ
คือสร้างโครงสร้างให้เขาใหญ่นะ
ครับผม
ครับ
อ่าผสมอัตราส่วนเดี๋ยวน้องไปเห็นในเบิ้งนะครับเนาะ โอ้ทุกอย่างก็ต้องมีเคล็ดลับเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับ
อันนี้ประมาณครึ่งกิโล
เครื่องกิโล
ใส่ส่อน
ครับ อาหารที่เห็นนี่เครื่องเครื่องกิโลเนาะในซ้ำเนาะครับเนาะอ๋อใส่ซ้อนเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมปิดฝาโอ้ซ้อนก็เจ็บไว้ได้นานอยู่ดอกเนาะ
ครับ
มันก็อยู่ที่จำนวนแพะแม่นบ่ครับผม
แม่นครับแม่น
อ่ารอบหน่อยรอบหลายเนาะครับเนาะ อืม
เฮาต้องใส่ให้มันถือกับมันว่าเฮาเฮาอยากได้อีหยังกับมันเฮาอยากได้กล้ามเนื้อกับมันเฮาก็เล่นกล้ามเนื้อ
อืม ครับ ครับ
เฮาเฮาอยากได้การผสมพันธุ์เฮาก็เฮ็ดการผสมพันธุ์
อืมมันอยู่ที่ช่วงว่าเขาจะ
แม่นครับ
อยู่ที่แพะที่เขาเลี้ยงว่ามันมันไปในแนวทางใดนะครับเนาะ
ครับ ครับอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเฮา
ถ้าวัตถุประสงค์ถูกต้องครับถูกต้อง อ่าต่อ
อันนี้ผมก็สิ
อันนี้คือหญ้าครับอ้อยที่เขาสาบดมาแล้วครับ
แม่นครับ
ครับผม อืมว่างครับอืมอันนี้คือ หลักๆอยู่แล้วต้องเป็นอาหารหยาบไปแล้วเนาะ
ครับ
สำหรับการเลี้ยงแพะนะครับผม แต่ก็มีตัวเสริมซอยเข้ามาเนี่ยนะครับคือพวกอาหารข้นนะครับเนาะแต่พี่น้องพอแนะนำครับอืมว่างเลยนี่ครับ อ่า อ่าแนวทางน้องเพิ่นทวนนิดนึงก็คือมันจะเป็นสองแบบสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงเป็นอ่าขุนขุนเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ครับขุนอ่าตัวผู้เป็นสายขุนเนาะครับเนาะ อ่านี่โอ้เขาก็จะโรยหน้าเลยนะครับเนาะอาหารโรยหน้าเลยครับ เตรียมไว้ อ่า อ่านี่เลี้ยงมาหนึ่งเดือนนะครับแพะยังบ่หลาย <coughs> เฮาที่บ่หลายนี่เพราะว่า
หาซื้อบ่ได้
มัน หาซื้อบ่ได้อ๋อครับผม ตาลงเรือนนี่ <laughs> ใหญ่กว่าแพะไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าช่องทางน้องมันก็สิศึกษามาพอสมควรอยู่ดอกครับผมอืม กินดีนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงหน่อยเป็นทุกข์ครับ
โอ้ครับ
เลี้ยงหน่อยเป็นภาระเลี้ยงหลายมันเลี้ยงเฮา
อ่า โอ้แนวทางของน้องนะครับเนาะ
ครับ
มุมมองของแต่คนบ่คือกันนะครับเนาะกินดีของเพิ่นอยู่ดอกครับสูตรนี่กินหอมครับกินหอม อ่าพี่น้องกับพิจารณาปรับใส่ในส่วนที่คือน้องเพิ่นว่าที่อ่าผลผลิตที่มันออกจังใดอาหารที่ใส่เนาะ
ครับ
อ่ามันก็จะได้ประโยชน์
จริงๆบ่มีอันผิดอันถูกครับ
อ่าแม่นครับผม
มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิอิหยังของไก่ตัวเฮาได้นี่
<laughs> อ่าครับ ปรับเปลี่ยนเสริมในสิ่งที่ขาดเนาะอ่าเพิ่นต้องการไปในแนวทางจังใดอ่า
ครับ ครับ
ช่วงใดเฮาสิเร่งผลผลิตต่างๆนะครับอ่าแล้วแพะเฮาที่เฮาเลี้ยง
ครับ
เฮาควรจะให้อาหารเสริมเสริมนี่เพื่อประโยชน์หยังแนวทางจังใด
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามันจะได้ตรงจุดตรงประเด็น
ครับคือคันคุณเป็นแพะเนี่ยสิเอาฮอร์โมนไปเลี้ยงมันก็บ่ได้
อ่ามัน
ก็ผิดทางครับ
มันคนละแนวทาง
ครับ
ครับผมอืมอ่านี่ประเด็นการเลี้ยงกับมีส่วนสำคัญอยู่เนาะครับเนาะ อ่านี่แหละครับผมที่รบกวนน้องชายกับสถานที่หม่องนี้มานานพอสมควรน้องชายเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ให้น้องชายนะครับอ่าติดช่องทางการติดต่อล่ะครับผมไว้เพื่อพี่น้องเขาอยากมาเยี่ยมชมหรืออยากสอบถามรายละเอียดในการเลี้ยงแต่ละอย่างยังสงสัยอาจเฮ็ดคลิปอาจยังจะรายละเอียดปลีกย่อยมันยังจะบ่หมดนะครับมันยังจะมีอยู่เพราะมันบ่มีสิ้นสุดในการเลี้ยงแพะอยากสอบถามน้องเพิ่นไอ้น้องเพิ่นติดช่องทางการติดต่อนะครับผม
ครับ ครับ เบอร์โทรผมครับ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ
สามสี่หกศูนย์เก้าครับ
ศูนย์พิกัดครับบ้านนาปีกครับตำบลนาปีกอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับน้องเพิ่นเป็นกันเองครับมาแวะเยี่ยมชมกันได้เนาะครับเนาะอ่าข้อมูลใดผมกับน้องชัยแนะนำไปอ่าผิดพลาดนะครับเนาะขออภัยอ่าพี่น้องไว้ก่อนนะครับขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนำมาเนี่ยถือว่ามาแบ่งปันซะเนาะครับเนาะอย่าว่าแนะนำแต่มาแบ่งปันให้ทุกท่านอ่าได้ดีไปปรับใส่นะครับเนาะอันใดไม่ถูกต้องก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับยินดีครับผม
ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้ผมกับน้องชายนะครับลาไปก่อนอ่าเดี๋ยวครับคลิปต่อไปก็ก็จะติดตามมาเรียนรู้มาศึกษานำเพิ่นอยู่ดอกเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้รับ
ครับได้เลยครับได้เลยไม่มีปัญหาครับ
อ่า อ่าคลิปนี้ผมสองคนนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม